โอ้โห สวยพี่ไม้โอ้โห ดูดิ วันนี้จะมาหาเห็ด
ขากำมะหยี่
ที่คนที่นี่เขานิยมเอาไปทำแทนไส้กรอกนะคะ เขาทำไส้กรอกสลัดกันที่นี่ เขาเอาไปลวกก่อนนะคะ ลวกก่อนสิบห้านาที แล้วเขามาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ใส่น้ำมันใส่น้ำส้ม แล้วก็หมักค้างคืนไว้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สุดๆ นี่อีกดอกนึงนะ นี่ดอกนึงค่ะ แต่อันนี้แก่แล้วนะ
Siehst du?
Ja. Das hat nochmal eins am Holz. Ich glaube auch das. Wow, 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 wow.
Ui, es ist ein bisschen hohl da.
เฮ้ย เสีย ฮะ
Ja.
คิดว่าถ้าเอาไปทำลาบน่าจะอร่อยนะ
Und das und der, ja.
โอ้ เสียแล้วอ่ะ โอ้
Also da vielleicht.
ไห
Nein.
นนู่นตรงนู้นอีกสองดอก
Ah, wieder zwei, hä? Drei. Ah, das ist besser, hä?
ว้าว
Hure saftig sind sie immer.
อือหือเอาไปลวกทั้งดอกเลยนะคะ แล้วก็มาหั่นเล็กๆๆๆๆทำลาบแทนหนังหมู อร่อยเลยนะ นี่ นี่ดอกนึงพี่ไมค์เอา
Ja.
โอ้ยสามดอกสี่ ดอกเออ
Ah, da, hä? Kennen wir zuerst, hä?
โอ้นี่ใช่รู้
Mega fresh.
ว้าว สดมากเลยสวยฮะ
Aha.
นู่นอีกพี่ไมค์นู่นอีกกอหนึ่ง
Oh.
เตโต๊ะปะนี่ นี่ ว้าวว้าว
Oh, das, ja, ja.
เห็นปะ
Ah, schöner Salat.
อือหือ
Oh.
ว้าวสวย
Grösser sollte es nicht sein, gell?
อืม อันนี้เล็กนะ เล็กไปกะ
Ja. Ja, voll von diesen Sträuchen, hä?
เออ แก่แล้วนะ แก่ปะ
Also der ist nicht gegeben, aber der da ist nicht. Okay, so dunkel.
ไม่รู้อ่ะ ดีอยู่ปะ
Sind sie, ja.
Sporen halt.
Ja. Fünf.
นี่พี่ไมค์ Ah, da hat auch. Schatzi. Oh ja, dort und da. Komm schnell da. Nun hat noch mehr, look.
Ja, der ist ja mega voll dort, das hast du.
เออ อืมเอาปรูนฮะ นี่อันนี้เสียแล้วจ้ะ
Ja,
เยอะ
da, schau mal, da.
โอ้โหนู่นสวยข้างล่างนู่นพี่ไมค์
Da, super, da.
โอ้โห ว้าว นี่ สองดอกนี่สวยมากเลย
Die zwei sind gut, hä? Die sind ganz frisch.
ว้าว
Da ist super, ein Baby, ja.
มีอีกนี่ อืม
Da ist doch gut, hä?
ว้าว อันนี้กวดเลยแหละ อร่อย นู่นก็มีอีกนะ ซ้ายมือเห็นปะ
Aha.
ว้าว
Mega schön.
อืมเสียดายเนาะ นี่ล่ะกระโบดโอ้นิ่มปล่อย นั่นน่ะ นิ่มปะ
Nein.
บางทีมันขึ้น ไอ้นั่นฮะ คิดแวดกะ
Äh.
ขึ้นข้าง อุ้ย นี่หักเลย
Die lassen wir, hä?
อืม ใหญ่
Der vielleicht noch.
โอ้นี่ชามานี่หนู เดี๋ยวตก
Hm?
นี่ข้างล่างนี่
Ich auch nicht.
โอ้โห สวยพี่ไม้โอ้โห
Das ist schön.
ดูดิ
Ein schöner Fuß, das ist fett, hä?
ว้า ว สวยมากเลย
Äh.
สวยเนาะ
Mhm.
ว้าว มีข้างล่างนี่อีกดอกนึง
Aber doch der.
โอ้โห วายแก่แล้วนะ เรื่องไง แก่
Das ist nicht.
ไม่ต้องนะเดี๋ยวก็เจออีกพี่ไม้ก็นิ่มแล้ว
Nimm.
นี่อะไรนี่กระพุด ใครดึง
Ja.
มีคนดึงเหรอ โอ้โหนี่ไงวะกำลังมาเลยพี่ไม้ดูดิ
Oh ja, klein.
เออ โอ้โหนี่ก็แก่แล้วนี่ สองดอก เฮ้ยข้างล่างนี่ไงพี่ไม้นี่
Oh ja, hinten jetzt auch noch ein grosser.
เออ โอนิชาตอรีบะกะ โหอันนี้อ่อนเลย กะ
Ja. Und das ist der ist okay.
โอ้ยแก ดูดิฟันขึ้นเลยฟันร้าว โอ้ยค่ะ
Ah.
นู่นอีกดอกเห็นปะ
Ja, das auch.
เออ โอ้ยนี่ดูดิดอกเบ้อเร่อเลยพี่ไมค์
Äh,
ใหญ่มาก ว้าว
ja, die nicht da rechts, da.
นี่ นี่
Da grosse.
ใหญ่เกินไปโอนะ
Äh. Äh.
ใหญ่ นี่อะไรแพรพิลส์ โอ้โหนี่ไงพี่ไม้นี่สามสี่ดอกนะเห็นปะ
Da.
โอ้นี่ชาตอบรีปะ Kann man wirklich die schönste nehmen.
Ja.
Gell? ไม่สวยไม่ต้องเอาไปนี่ดอกเสียเสียปะ
Das ist doch schön.
นิ่มไม่ต้องเอา นี่ โอ้โหนี่
Ja, aber.
โอ้โหนิ่มแล้ว ใช่ไหม นิ่มก็ไม่ต้องให้นั่นมาใช่ไหม
Muss mal probieren.
Weiß nicht. Ich weich.
Das ist noch okay, oder?
Muss Herz oder was?
Saftig halt. Okay. Dann schauen beim Schnetzeln, wie es aussieht.
เออเด็ดดอกเนี้ย
Der nicht, oder?
นี่นี่อุ้ยนี่ นี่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  ใต้นี้พี่ไม้สวย ดีกว่าหรอนะ
Ja, ich glaube schon.
ว้าว สวย ใส่นี่มันก็ได้
Hä? Okay.
อืม
Holen da, hä?
อ่าฮะ Viel stumpf.
Ja. Ah, das ist glaube ich nicht schlecht.
เขาจะขึ้นแต่ที่ขอนสนนะคะ ตรงนี้เขามีขอนเยอะเลย
Ja, das ist gut.
อืม
Was unten anlangst und so saftig und so. Fast schon rausspritzt.
เดี๋ยวพี่ไม้เขาเจอขนนก เอาไปติดผม เป็นเดียเนอร์ เป็นอะไรนะ อินเดียแดง เออ เป็นอินเดียแดง เออ พี่ไม้บอกเจอแล้วนะแจ็คพอตนี่ ดอกใหญ่มาก กินไม่ได้แล้วนะคะ ต้องเก็บดอกอ่อนๆ ไหนแจ็คพอต
Ja.
เดี๋ยว นี่ก็ มาหลอก เราว่าตรงโน้น
Das ist nicht schade. <laughs> Sogar ein Dings drunter, schau.
โอ้โห
Aha. Das Loch
อืม โอ้
ist auch schon alt.
เสียดายดูข้างบนก็สวยนะ
Ah.
เวลาลวกเขาแล้วอ่ะ น้ำอ่ะจะเป็นสีม่วงเลยนะ สวยมาก
คนสมัยก่อนเขาน้ำไปย้อมผ้ากันนะ
แล้วเนื้อเขาก็จะสีอ่อนมากฟิโซ สีขาวๆชมพูบอกไม่ถูก
เขาจะออกขมหน่อยๆ คนที่นี่เขาถึงไม่นิยมกินกันไงคะ เพราะว่าเขาขม
Nein, nicht mehr, hä?
เราลวกก่อน สิบ นาที เทน้ำทิ้ง แล้วก็ลวกอีก สิบ นาที หาเก็บดอกอ่อนๆนะคะ เขาจะไม่ขม
Siehst du, bei den Kleinen, wenn sie so schon braun sind,
ดอกแก่เขาจะขมหน่อยนะ คะ
ตรงนู้นก็มีฮะ
gell?
แต่ว่าแก่แล้วนะ แก่เหมือนกัน ไปกันต่อค่ะ
Ja, ich glaube, noch gut so.
โอ้โห เราสวย
Mega fit, hä?
อวบเลย
Ah, das ist noch gut. Mega saftig.
อืม
Das ist schön da.
โอ้โห ดอกนี้สวยเลย นู่นข้างหน้าด้วยพี่ใหม่ เห็นปะ
Ja, ja. Wow. Wow.
โอ้โห แซ่บแซ่บแซ่บอร่อย ครั้งที่แล้วลองเก็บมาสองสามดอกนะคะ
Das ist schön.
มาลองทำกิน ดู
Das ist weich.
โอ้เสียดาย มาลองทำกินดู โอ้โห ชอบมากนะ อร่อยสุดๆ ดูนี่ค่ะ นี่ โอ้โห ดูดิ เสียดาย ดอกอย่างกระช้าง ใหญ่มาก เท่ามือเลย
Da so
โอ้โห ดูค่ะทุกคน สวยมากเลย ว้าว โคตรดิ ต้องถ่ายรูปนะคะ โอ้โห ว้าวไหมคะ
Sind vielleicht sogar noch gut, hä?
กะ โอ้โห สวยมากเลย
กลับบ้านแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ